i'm <laughs> ขอบคุครับอบคุณครับครับครับแล้วก็ที่จะมีกาะครับที่ทำให้เราได้อยู่ในเมืองเกเราคนเกิดของเป็นชาิพุที่ดีก็ัญที่มาจากาจังหวัดมาจากการประเทนะครับขอบคุณครับใจครับขอบคุณครับ เรามีความสุอย่างเดียวนะครับความสุกระจายความดุจริงจังความดีอย่างเดียวความดีอย่างเดียวจำได้ไหมเฮ้ยความดีนี้จะเป็นปรามีที่จะควรจะครับปริศาเครับผมรับความความสบายดีะครับนั่นแหนะครับขัความดุความสบายดีนะครับดึงให้ทุกท่านด้วยนะครับขับเพียงขับเพียงขับเพียงขับเพีย ทบุญครับว้าวไปว้าไปยากุทบุญครับทบุญทบุญพี่น้องทานแก้วนักรรมใจวันนี้กับต่เปิดกว้เปิดกว้างเปิดัว้างเกวางั้งใจกไปเลยนะครับทุกวันดีนะครับีงานนะตัมี่งานานทีาเข้าแนะครับจะว่ากูไม่บบเออจุกบจุ๊บว้าวไบ ทุครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องครับขอข้อค่าให้อาจารย์ไปด้วยครับพี่น้องครับวันนีอยู่ิงสู้ก็เดินอีกครับแลก็ขอบคุณก็โดด้วยนะครับใจเย็นๆบายใจบายใจวันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศที่ดีอยู่เงยิ่งของพระเจ้าด้วยตัวพระเองค์เองต่างๆแต่จริง่บ้ามากครับนับประคุณบ้ามากนะครับนับประคุณบ้ามาก bukan dengan kapuk pada ketuban pembayarnya oke tadi kap, oke jomi jomi, pembayar kita bukan pembuka mana pembayar dia kap,